ขาตั้งลงไปเนี่ย เอาไป
เอาเลยค่ะ
วันนี้มาดูอิ่มอุ่นฝึกปั่นจักรยาน2ล้อกันนะคะ
จับแฮนด์ดีมาก
ป๊าป๊าก็ ช่วยลูกเต็มที่เลย
เยอะขยับนิดนึง
ฝึกตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้เป็นวันที่2
ดีดีดี จับแฮนด์ให้ตรง
อิ่มอุ่นก็มีความพยายามนะคะ
ดีมากดีมาก
กลางคืนแล้วก็ยังมาซ้อมกับป๊าป๊า
ดีดี
แต่สงสารป๊าป๊ามากเลย เนี่ยค่ะ เป็นกำลังใจให้อิ่มอุ่นด้วยนะคะ
ดีมาก ได้แล้วเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว
วันนี้เป็นวันที่ 3ที่อิ่มอุ่นเริ่มที่จะปั่นเองได้แล้ว
ได้แล้ว ขา ข้างขวาอยู่กับที่กดเอาไว้
ดีใจมากๆเลย
เอาลองดีนะลูก
ป๊าป๊าเห็นแล้วก็หายเหนื่อยเลย
โอเคค่ะ อย่างเงี้ยอีกลูกขาข้างนี้นะ
ตอนนี้ก็ซ้อมกันทุกวันเลย
ข้างนี้
ทั้งเช้าแล้วก็เย็น
อยู่กับที่นะไม่
บางทีก็เป็นกลางคืน
นี่กดมันไว้นะขาข้างนี้นะ อย่างนี้นะเห็นไหม แล้วก็ขาขึ้นปุ๊บไปเลยค่ะจบเลย
แม่ก็นั่งลุ้นดูไปเรื่อยๆว่าจะได้หรือเปล่า
ได้แล้วเห็นไหม
มาอีกทีค่ะ
อุ่นฝึกมาได้ 3 วันค่ะ 3วันแล้วก็ได้เลยแล้วก็ปั่นเองได้เลยค่ะ
ปั่นไปอีกปั่นไปก่อนก็ได้ ปั่นไปก่อนก็ได้ ปั่นไปก่อนไหม
ได้แล้ว
นั่นแหละลูก เก่งมาก ลองอีกเหรอ ลองเริ่มใหม่อ่ะ เดี๋ยวนะ
เอาทางตรงๆนะลูกเอาทางตรงๆยาวๆ
เดี๋ยวนะ ระวัง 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 ระวังลูก ลองนะ
ดันดันดัน ดันดันเอาขาขึ้นเลย
นั่นแหละ เก่งมาก เอ้ย ล้ม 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 <laughs>
ดันดันดัน